เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ปีค่อนข้างใหม่มากนะกับเจ้า Honda Civic เอฟ ซี นะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับแล้วก็เลขไมล์อยู่แค่ เจ็ดหมื่นกว่าโลเท่านั้นด้วยนะที่สำคัญนะครับพอได้รถที่มีความฉ่ำๆเนี่ยผมว่ามีความเป็นผู้ชายไงเออนะครับเพราะผู้ชายเนี่ยบางทีเขาชอบแบบสีเข้มๆแบบนี้นะครับแต่แอบต้องบอกเลยว่าต้องหมั่นล้างหมั่นเคลือบบ่อยๆนะครับเพราะว่าสีดำเนี่ยข้อเสียคือมันอาจจะรักษายากกว่าสีอื่นนะครับแต่ว่าเวลาล้างเสร็จแล้วเนี่ยลงแว็กเสร็จแล้วนะครับบอกเลยว่าโอ้โหมันหล่อสุดๆนะครับเห็นด้วยหรือเปล่านะครับฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกันเนาะอ่ะคันนี้ครับก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว เอฟ ซี นะครับเป็นตัว Money Change รุ่นสุดท้ายนะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล เกียร์ออโต้นะครับเป็นตัวท็อปของตัว หนึ่งพันแปดร้อย นะชุดแต่งนะครับจัดได้เหมือนเดิมเลยนะครับ body part รอบคันก็เป็นสไตล์ Type R ใช่ไหมครับโลโก้ H แดงหน้าหลังก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็ทะเบียนผมว่าสวยนะเจ้าของเก่าน่าจะล็อกมาแน่เลยนะครับห้าเก้าแปดเก้าแบบนี้นะครับใครชอบเลขแปดใครชอบเลขเก้านะครับก็จัดมาได้เลยนะครับอันนี้ให้ไปด้วยนะครับไม่ถอดออกเฮ้ยไฟหน้าสวยอะไฟหน้าปิ๊งๆนะครับใสๆเลยนะครับ fog lamp ก็มีมาให้จากโรงงานเพราะเป็นออปชั่นตัวท็อปใช่ไหมครับล้อแม็กก็เหมือนเดิมนะครับเลือกใช้สีดำให้นะครับจะได้มีความดุดันไงนะครับก็เป็นดำเงาเนาะพร้อมยางลาย soft นะครับเบิกให้ใหม่ทั้งชุดนะครับใช้กันยาวๆไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น กิโลสบายๆเหมือนเดิมนะครับด้านข้างก็เงาเงาฉ่ำๆนะครับสเกิร์ต Type R ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับตัดด้วยตัวมือเปิดโครเมียมนะครับก็แอบบอกเลยว่าทั้งหรูทั้งดุนะครับในคันเดียวกันเลยและด้านท้ายก็เต็มระบบเหมือนเดิมด้วยนะครับสปอยหลังติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้นะครับยังไม่พอนะครับชุดท้ายเป็นท้ายสไตล์ Type R ขนาดใหญ่นะครับพร้อมตัว diffuser ล่างนะครับที่มีครีบมาให้ถึงสี่ครีบพร้อมตัวปลายท่อสามท่อทรง เอฟ วัน แบบนี้นะครับกล้องเอ้ยทำไมคันนี้มีสองตัวอาจจะมีกล้องถอยจากโรงงานแล้วก็มีการเพิ่มกล้องตัวอ่าบันทึกภาพหรือเปล่านะครับอ่าเผื่อว่าเพื่อความปลอดภัยไงเผื่อใครมาใกล้ๆเราจะได้เห็นใช่ไหมครับหรือว่ามีเหตุไม่คาดฝันไม่คาดคิดจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับเอามาตัวเป็นหลักฐานได้เนาะไฟท้ายเดิมโรงงานเป็นสไตล์ตัว C ใช่ไหมครับก็สวยงามลงตัวนะครับแต่ว่ามีการเพิ่มเติมความดุเข้าไปนิดนึงนะคือใส่นี่นะครับตัวสติกเกอร์นะก็เป็นสีชารมดำเข้าไปให้นะครับเพิ่มความดุดันนะอ่ะถัดมานะครับข้างในกันดีกว่านะคันนี้เนี่ยภายนอกจะเป็นสีดำนะครับภายในก็จะมีความแบบแอบหรูหราหน่อยนะครับเพราะว่าได้นี่เลยนะครับเป็นสีครีมปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับตรงกลางมีลายแบบคาร์บอน Kevlar มาให้แบบนี้นะครับ ลำโพงอุ้ยคันนี้เจ้าของเก่ามีการใส่มาด้วยนะเป็นตัว หก ดี สีไวน์แดงเฮ้ยสวยดีนะผมก็ชอบนะแต่คันหน้าลองใส่สีนี้ดีกว่านะเพราะว่ามีความดูแบบหรูหราดีนะครับถัดมานะครับที่อ่าจอนะครับก็เป็นตัวจอรุ่นใหม่ใช่ไหมครับแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้หมดนะครับนี่ง่ายได้ยินเสียงแล้วเป็นตัวกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับทำให้เราเนี่ยปลอดภัยทุกการขับขี่แล้วกันนะเผื่อว่ามีอะไรไม่คาดฝันนะครับจะได้มีหลักฐานชัดเจนไงเออก็ให้ไปด้วยนะครับไม่ถอดออกนะ Defi หกตัวนะครับก็ใช้งานได้จริงนะครับต่อแบบ โอ บี ดี นะครับก็คือ plug and play เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟนะใช้งานได้จริงอ่านค่าทุกตัวแบบนี้นะครับถัดมานะครับที่ตัวเลขไมล์กันบ้างอย่างที่บอกไปนะครับ เจ็ดห หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับเป็นไมล์แท้ๆนะไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับอ๋อใครชอบสีนะครับดำแบบนี้แล้วก็ชอบปีใหม่ๆนะครับเลขไมล์ไม่เยอะคันนี้ผมว่าตอบโจทย์นะเออนะครับมาเรามาชมนะครับในตัวของเครื่องยนต์กันบ้างและโครงสร้างว่าปีใหม่คันนี้นะครับจะสวยหรือเปล่านะครับจะมีตำหนิตรงไหนหรือเปล่านะครับ นี่เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย iVTEC โอ้โห ผมชอบดูเวลาดูเครื่องเนี่ยนอกจากจะดูที่ความเยิ้มหรือว่าความสดเขานะครับผมชอบดูตัวที่เหล็กเนี่ยเหล็กหล่อตรงนี้นะครับคือถ้ารถเนี่ย มันช้ำหรือว่ามันโทรมนะครับเกินความร้อนนะครับเจอความร้อนเยอะๆเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างหมองแต่คันนี้ยังค่อนข้างใสเห็นไหมพวกอลูมิเนียมหรือว่าตัวเหล็กหล่อต่างๆนะครับเนี่ยใสหมดเลยไดชงไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับอ่าบางคนบอกว่าคุณต้นมาล้างแล้วเนี่ยมันก็เล่นใหม่นี่ก็จริงแต่ว่าเราล้างเนี่ยมันไม่สามารถกัดให้พวกเหล็กหล่อเนี่ยมันขาวขึ้นขนาดนั้นได้นะมันก็ได้แค่ประมาณหนึ่งนะครับแต่คันนี้ใสเลยนะครับอ่ะข้างในต่อนะครับนี้เบ้าโช้คเป็นอย่างไรนะครับเดิมโรงงานนะฝานะครับฝาโปร่งก็เดิมๆโรงงานเช่นกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าคานหน้าคานกลางนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมจากโรงงานและตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า ตัวโลโก้นะครับรหัสบาร์โค้ดเลขตัวถังต้องอยู่ครบแบบนี้นะเออนะครับอ่ะถัดมาดีกว่านะครับด้านหน้าสวยนะรวมถึงรอบคันและประตูสี่บานฝาปิดท้ายนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับอ่ะเรามาฟังค่าตัวน้องดีกว่านะครับว่าคันนี้เนี่ยค่าตัวเขาอยู่เท่าไหร่นะครับคันนี้ เอฟ ซี นะครับรุ่นท็อปอย่างที่บอกไปผมเสนอขายนะครับให้เพียง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนี่กับเจ้า Honda Civic หล่อๆแบบนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยถ้าอยากซื้อเงินสดก็ได้หรือจะเป็นเงินผ่อนก็ได้ผ่อนก็ออกรถเพียงบาทเดียวนะครับวงเล็บเครดิตดีนะถ้าเผื่อว่าเราเครดิตดีนะครับก็ซื้ออะไรก็ง่ายๆใช่ไหมครับถ้าเครดิตไม่ดีอาจจะดาวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ผ่อนเนี่ยคันนี้ผ่อนได้ยาวเลยถึงเจ็ดปีด้วยนะครับแปดสี่งวดเลยและที่สำคัญนะครับยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลด้วยและสุดท้ายท้ายสุดนะครับซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน